สวัสดีครับผมหมอชายนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวในการหาหุ้นลงทุน ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ 5 ข้อนี้มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มฟังกันได้เลย ข้อที่1นะครับก็คือการดูวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับแน่นอนนะครับว่าหุ้นเนี่ยมันก็เป็น leading indicator หรือเป็นตัวชี้นำของภาวะเศรษฐกิจใช่ไหมครับเศรษฐกิจก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ภาวะก็คือตกต่ำนะครับฟื้นตัวเฟื่องฟูแล้วก็ถดถอย ซึ่งในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มธุรกิจที่สามารถทำผลตอบแทนได้โดดเด่นกว่าตลาด ซึ่งเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ก็คือ business stock cycle ก็จะมีรูปตามด้านข้างนี้นะครับขึ้นมาแล้วเราก็ดูซิว่าเฮ้ยช่วงนี้มันอยู่ช่วงไหนของเศรษฐกิจแล้ว แล้วเราควรจะไปเล่นหุ้นกลุ่มไหนสำหรับข้อที่2นะครับก็คือการอ่านแล้วก็การฟังอ่านอะไรฟังอะไรก็แน่นอนครับได้หมดเลยครับข่าวเศรษฐกิจต่างๆ บทวิเคราะห์วิจัยทางเศรษฐกิจของแบงก์ชาติ หรือของสถาบันการเงิน พวกนี้นะครับเขามักจะมีภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยมาเล่าให้เราฟังบ่อยๆนะครับสำหรับผมนะครับก็จะตามหาอุตสาหกรรมที่โตได้ดี ในนิยามของผมโตได้ดีก็คือโตสูงกว่า GDP นะครับแล้วเราโชคดีมากนะครับที่เราอยู่ในตลาดหุ้นเนาะเพราะว่าบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยก็มักจะถือว่าเป็นบริษัทที่มีความโดดเด่น เป็นผู้นำในระดับหนึ่งนะครับผู้บริหารก็ต้องเก่งเนาะมีระบบตรวจสอบภายในที่ดี ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็คงเข้ามาในตลาดไม่ได้ แถมพวกต้นทุนทางการเงินเนี่ยเวลาเขาจะขยายกิจการเนี่ยเขาก็จะถูกกว่าบริษัทในนอกตลาดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยก็มักจะโตได้ดีกว่าอุตสาหกรรมในภาพรวม แล้วตรงนี้นะครับเราก็พยายามอ่านเลยว่าเฮ้ยมันมีอุตสาหกรรมไหนที่โตได้ดี แล้วมีหุ้นเนี่ยตัวไหนบ้างที่อยู่ใน universe ของอุตสาหกรรมนี้ หรืออยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้ เราก็ไปทำการบ้านหุ้นรายตัวหาหุ้นที่เราสนใจ ส่วนข้อ3นะครับก็คือการนั่งฟัง Set Opportunity Day ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์มากเลยนะครับที่จัดงาน Opp Day มาให้พวกเรานักลงทุนได้ฟัง งาน Opp Day คืออะไรก็คือผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมของธุรกิจเขาผลประกอบการรวมถึงการเติบโตในอนาคต ซึ่งตรงนี้นะครับเวลาเราฟังเราก็จะเข้าใจเลยนะว่าอ๋อธุรกิจมันทำอย่างนี้นะรายได้มาอย่างนี้ มีโอกาสเติบโตในลักษณะนี้ เราก็ฟังไปเรื่อยๆครับตัวเราที่เราสนใจนะครับแล้วเราก็ลองดูซิว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นหุ้นที่เอาไปลงทุนได้นะเราก็เก็บมันเข้ามาอยู่ใน list น่าลงทุนครับผมต่อมานะครับข้อ4นะครับข้อ 4 ก็คือดูงบการเงิน ซึ่งเราสามารถเปิดงบการเงินของหุ้นทุกตัวได้ในเว็บตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นงบการเงินย้อนหลังเนาะเราก็จะดูว่าเฮ้ยบริษัทไหนเนี่ยมันมีงบการเงินย้อนหลังที่เติบโตได้ดีมาตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องมีการจ่ายปันผลที่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เราก็จะเข้าไปศึกษานะครับอาจจะฟัง Opp Day เพิ่มเติม หรือว่าอาจจะไปอ่านพวกรายงานประจำปีเพิ่มเติมว่าเอ๊ะแล้วเขาทำยังไง อนาคตเขาจะสามารถดีต่อหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการหาหุ้นน่าลงทุนได้นะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อ5นะครับก็คือลอกนะครับลอกยังไง แน่นอนครับว่าการลอกเนี่ยมันก็ต้องเลือกคนที่เก่งก่อนใช่ไหมครับส่วนมากเนี่ยผมก็จะฟังเกี่ยวกับพี่ๆนักวิเคราะห์นะครับเวลาออกไลฟ์ของช่องต่างๆหรือว่าพี่ๆนักลงทุนเวลาออกรายการต่างๆเนี่ยเราก็ฟังดูว่าเอ้ยเขาสนใจหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนเราก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมต่อนะครับและอย่าลืมนะครับการลอกมันก็สำคัญที่เราต้องลอกคนเก่งใช่ไหมนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถจะลอกได้นั่นก็คือบทวิเคราะห์ของ ASL รวมถึงไลฟ์ของทีมนักวิเคราะห์ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทีมอาจารย์หวานหรือทีมอาจารย์สุเชษฐ์นะครับตรงนี้ก็สามารถติดตามได้ทาง contact ด้านล่างนี้นะครับผมยังเชื่อว่าไม่ว่าตลาดเป็นยังไงนะครับถ้าเรามีความพยายามมากพอเนี่ยเราจะหาหุ้นที่น่าลงทุนได้อยู่เสมอครับเชื่อผมครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม